ถ้าให้เพื่อนๆนึกถึงช่วงของเวลาที่โลกดับสูญเนี่ยในหัวของเพื่อนๆจะมีภาพเป็นยังไงกันครับ อุกกาบาตชนโลกไฟบรรลัยกัลป์ หรือว่าพระเจ้าเสด็จมาตามพระคัมภีร์ ซึ่งพอพูดแบบนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนก็มักจะมองว่ามันเป็นเรื่องเพ้อเจ้องมงายเต่าตุนอะไรแบบนี้ใช่ไหมซึ่งรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับเราก็จะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องพรรค์นั้นกันแต่เราจะมาพูดถึงความเป็นไปได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ฮะที่มันมีทั้งสถิติแล้วก็การทดลองที่ยืนยันว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้โลกเราถึงจุดดับสูญได้ซึ่งบางสิ่งที่แอดเอามาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆอาจจะคิดไม่ถึงกันชัวร์เอาเป็นว่าแอดจะขอเริ่มจากบทความหนึ่งที่เคยไปอ่านมาเมื่อนานมาแล้วละกันนะครับซึ่งก็เป็นบทความที่พอกลับไปดูแล้วรู้สึกว่ามันจะพูดเหมือนกับทำนายเรื่องราวในทุกวันนี้ยังไงก็ไม่รู้ คือย้อนกลับไปในตอนปี 2009 นะครับมันก็มีเรื่องเล่าถึงห้องแลบทดลองแลบหนึ่งซึ่งก็เป็นห้องแลบของบริษัทยาธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่งในยุโรปเนี่ยแหละครับที่ตอนนั้นเนี่ยเขากำลังมีการทำวิจัยเกี่ยวกับเชื้อหวัดตามฤดูกาลอยู่ เสร็จแล้วเนี่ยก็ได้มีการส่งเชื้อตัวนี้นะครับไปทำวิจัยยังศูนย์อีก3ศูนย์ทั่วโลกครับ และหนึ่งในศูนย์นั้นเนี่ยมันก็ได้เกิดการทำไวรัสให้หลุดออกมา แล้วมันก็กระจายไปฆ่าตัวเฟอร์เรตในห้องทดลองเนี่ยหมดเกลี้ยงเลย แต่ทว่าโชคดีนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยไม่มีนักวิจัยคนไหนที่ได้ติดเชื้อโรคนี้ เขาก็เลยมีการเขียนทิ้งท้ายครับว่าถ้าหากไอตอนนั้นเนี่ยเชื้อโรคไวรัสตัวนั้นมันได้หลุดไปแล้วก็ได้พัฒนาติดต่อกันได้ง่ายขนาดที่ว่าแค่ไอจามแล้วก็ติดกันแบบหวัดเนี่ยโลกเราก็คงจะประสบกับความชิบหายครั้งใหญ่แน่ซึ่งบทความนี้นะครับมันก็เขียนมาไม่ต่ำกว่า10ปีที่แล้วนะไอตอนที่แอดอ่านเนี่ยก็คิดแบบว่าบ้าไปแล้วนี่มันพล็อตหนังโลกวิบัติชัดๆโลกเราจะเป็นอะไรอย่างนี้ได้ไงก็การแพทย์ทุกวันนี้มันพัฒนาไปอย่างงู้นอย่างนี้แล้วหลังจากนั้นภาพก็ตัดกลับมาวันนี้ฮะที่เรากำลังนั่งอยู่ในโลกที่แบบ แล้วก็นึกขึ้นมาว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเกมเนี่ยมันก็อาจจะกลายมาเป็นความเป็นจริงในวันหนึ่งได้เช่นกันอย่างเช่นเรื่องต่อมาครับโลกสลายเพราะว่ากลายร่างเป็นซอมบี้ซึ่งนี่นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งพล็อตคลาสสิกที่เรามักจะเห็นกันในหนังหรือเกมนะครับ จนคิดกันไปว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงได้แน่ๆแต่ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะครับคือถ้าใครเคยเล่นเกม Resident Evil หรือว่า Last of Us นะครับมันก็จะมีซอมบี้บางประเภทที่สามารถติดเชื้อแล้วก็แพร่พันธุ์กันได้โดยเชื้อราหรือว่าปรสิตต่างๆครับที่ไอ้เจ้าเชื้อพวกนี้เนี่ยมันเริ่มมาจากการติดเชื้อของคนคนหนึ่งแล้วก็กระจายไปสู่สปีชีส์เดียวกันจนก่อให้เกิดความวายป่วงไปทั้งเมืองเลยซึ่งไอแนวคิดที่เกมเหล่านี้เขาเอามาสร้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเอามาจากความเป็นจริงเนี่ยแหละครับ คือในโลกเรานะครับมันจะมีเชื้อราชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่า Ophiocordyceps หรือว่าเชื้อราซอมบี้นะครับถ้าจะเรียกตามภาษาบ้านๆนะซึ่งมันก็จะเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งที่สามารถควบคุมร่างกายของสิ่งมีชีวิตที่มันเข้าไปสิงได้ฮะให้มีพฤติกรรมแล้วก็ทำสิ่งที่เหลือเชื่อได้อย่างเช่นการทำอะไรแปลกๆแบบซอมบี้นั่นแหละครับแล้วไอเชื้อราตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับมันก็จะถูกพบได้ในป่าเขตร้อนชื้นอย่างประเทศบราซิลหรือว่าประเทศไทยเสียด้วย ส่วนความโหดของมันนะครับ ถ้าจะถามว่าโหดขนาดไหนเนี่ย แอดก็จะขออธิบายให้เป็นภาพเหตุการณ์กันแล้วกัน คือไอเชื้อราพวกนี้นะครับ มันจะแพร่พันธุ์โดยการเป่าละอองสปอร์ของมันครับ ไปยังอากาศ ทีนี้เนี่ยพอมีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ตัวไหนเดินเข้ามากินสิ่งที่มีสปอร์เข้าไป หรือไม่ต้องกินก็ได้นะฮะ แค่สูดดมมันเข้าไปในปอดเนี่ย ไอเศษซากสปอร์เหล่านี้นะครับ มันก็จะค่อยๆ แทรกซึมไปยังทุกอณูของร่างกาย กัดกินย่อยเนื้อเยื่อแล้วก็ประสาททุกอย่างของมันจนสุดท้ายเนี่ยร่างกายของเหยื่อที่โดนสปอร์ก็จะอ่อนแอลงอ่อนแอลง และในช่วงเวลาเดียวกันนะครับไอสปอร์เหล่านี้ก็จะงอกเส้นใยสปอร์ส่วนหนึ่งครับเข้าไปเจาะควบคุมยังระบบปมประสาทของสมองเหยื่อ แล้วก็เปลี่ยนแปลงให้พฤติกรรมของเหยื่อเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไป แต่ว่ามันก็ยังใช้ชีวิตอยู่ได้นะครับในวงเล็บภายใต้การควบคุมของสปอร์ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็ยังชื้นใจได้อยู่นะครับที่ว่าเชื้อราเหล่านี้เนี่ยมันจะเล่นงานกันเพียงแค่สัตว์ตัวเล็กๆ อย่างพวกแมลงอะไรเท่านั้นเอง แต่ถ้าหากวันใดวันหนึ่งแล้วก็มันสามารถพัฒนาตนเองจนกระทั่งเข้ามามีผลต่อมนุษยชนคนเดินดินได้แล้วก็ไม่อยากจะคิดเลย คือพวกมดต่างๆ ที่มันโดนเชื้อราแบบนี้เข้าจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ มันก็มีการพัฒนาตนเองเหมือนกันนะ คือสัญชาตญาณของพวกมันเนี่ยจะทำให้พวกมันรู้ครับว่าเวลาตัวมันมีเชื้อราอะไรเนี่ย มันก็จะพาตัวของมันให้ออกไปห่างไกลรังมากที่สุด เพื่อจะไม่ให้เผยแพร่ไปสู่มดตัวอื่นนี่แหละ แต่ถ้าหากว่าวันหนึ่งเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันมาเกิดขึ้นกับมนุษย์ที่เป็นสัตว์ที่ไม่ได้ใช้เพียงแค่สัญชาตญาณในการดำรงชีวิตแล้วก็ โลกเราเนี่ยอาจจะเข้าสู่ยุค zombie apocalypse ที่อยู่กินกันแบบเย็นชาอะไรแบบนี้ก็ได้ เมื่อพูดถึงเรื่องเย็นชาแล้วเนี่ยเราก็มาลองดูกับเรื่องต่อไปดีกว่านะครับ กับ Nuclear Winter หรือว่าฤดูหนาวนิวเคลียร์ฮะ ซึ่งถ้าแปลตรงๆตัวแล้วเนี่ยมันก็อาจจะดูขำๆใช่ไหม แต่จริงๆแล้วนะครับมันก็คือผลมาจากสงครามนิวเคลียร์ครับ คือถึงแม้ว่าโลกเรานะครับจะผ่านสงครามโลกมาแล้วถึง 2 ครั้งก็ตามนะครับ แต่ก็ดูเหมือนกับว่ามนุษยชาติเนี่ยก็จะไม่ได้เรียนรู้อะไรกับบทเรียนเหล่านี้เลย เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ โลกเราเนี่ยก็มีสงครามขึ้นยิบย่อยตามแต่ละท้องที่ทั่วไปเลย ซึ่งบางทีเนี่ยก็หนักแบบว่าสามารถนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 ได้เลยนะครับ ซึ่งครั้งนี้เองเนี่ยก็อาจจะเป็นครั้งที่รุนแรงมากก็ได้ เพราะว่าหลาย ๆ ที่ทั่วโลกนะครับก็ได้มีอาวุธที่เรียกว่านิวเคลียร์เนี่ยมาอยู่ในครอบครองกันเรียบร้อยแล้ว คือเพื่อน ๆ อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยโลกเรามีโกดังเก็บนิวเคลียร์มากมายกว่า 15,000 แห่งทั่วโลกเลย แล้วมากกว่า 1 ใน 4 ของจำนวนโกดังนั้นนะครับ ก็จะเป็นสถานที่ที่สามารถกดปุ่มเพียงปุ๊บเดียวแล้วก็ยิงนิวเคลียร์ได้แบบไปทั่วโลกด้วย ส่วนประสิทธิภาพของนิวเคลียร์นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ มันร้ายแรงมากกว่าครั้งที่เขาเคยยิงไปที่ฮิโรชิมะกับนางาซากิเสียอีก คือว่ากันว่ามากกว่าถึง 25 เท่าเลยนะครับ ถ้าจะให้เห็นภาพก็คือนิวเคลียร์1ลูกเนี่ยสามารถ reset เมืองที่มีขนาดใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครได้เลย ซึ่งเขาก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าถ้าหากหลายๆประเทศทั่วโลกที่มีนิวเคลียร์เนี่ยบ้าพอที่จะกดปุ่มนิวเคลียร์พร้อมๆกันแล้วก็โลกของเราก็คงจะไม่ต่างกับการเป็นเวทีดอกไม้ไฟครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์มนุษยชาติก็ได้ ซึ่งก็เป็นงานดอกไม้ไฟที่คาดว่าคงจะไม่มีใครอยากดูนะ และผลที่ตามมาหลังจากนั้นนะครับ ก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่เศษซากของเมืองที่ถูกทำลายจากนิวเคลียร์นะ ไอ้เมืองที่รอดจากนิวเคลียร์นะครับมันก็จะซวยไปด้วย เพราะว่าแรงระเบิดที่เยอะแยะมหาศาลขนาดนี้เนี่ยก็จะก่อให้เกิดฝุ่นฮะฟุ้งกระจายตามชั้นบรรยากาศมากมายหรือปกคลุมไปทั่วโลกครับทำให้แสงอาทิตย์เนี่ยไม่สามารถส่องลงมาสู่โลกได้ และเมื่อไม่มีแสงอาทิตย์แล้ว โลกของเรานะครับก็จะกลับเข้าสู่ยุคน้ำแข็งที่ทำให้สัตว์โลกแล้วก็พืชพันธุ์ต่างๆเนี่ยต้องตายกันระนาวเลย ส่วนไอ้พวกที่รอดอยู่นะครับก็รอแค่วันตายเท่านั้นเองแหละครับ เพราะว่าอาหารนั้นเนี่ยมันก็จะน้อยลงน้อยลงทุกวัน และนี่แหละครับก็คือสิ่งที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า nuclear winter หรือเหมันฤดูปรมาณูนั่นเอง ทีนี้เราเปลี่ยนจากอะไรหนาวๆมาเป็นอะไรร้อนๆกันบ้างดีกว่า กับการปล่อยแก๊สมีเทนครับ อันนี้แอดไม่ได้หมายถึงตดที่ทุกคนผายลมพร้อมๆกันนะ ถึงแม้ว่ามันจะน่าคิดก็ตามว่าถ้าเกิดทุกคนในโลกตดพร้อมๆกันเนี่ยโลกมันจะเกิดอะไรขึ้น มีเทนนะครับก็เป็นก๊าซที่ส่งผลให้โลกของเราเนี่ยร้อนขึ้นกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เสียอีกนะ คือว่ากันว่ามากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 20 เท่าเลยนะครับ แล้วก็ 7%ของสาเหตุของเรือนกระจกของโลกเราที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็มีสาเหตุมาจากไอ้ก๊าซตัวนี้เนี่ยแหละ มันถึงมีพวกประโยคที่พูดติดตลกว่า เพราะว่าตดของวัวนั้นมีก๊าซมีเทนมากอยู่ เราก็เลยต้องหันมากินวัวกันให้เยอะขึ้น แต่มีเทนที่แอดจะพูดถึงนี่นะครับ มันมีอยู่มากกว่าในตดของวัวเสียอีก ไอ้มีเทนพวกนี้นะครับจะถูกค้นพบอย่างมากอยู่บริเวณใต้ท้องสมุทรครับ คือมันจะมีรูปร่างคล้ายๆกับผลึกเกล็ดน้ำแข็งแห้งอะไรแบบเนี้ยที่บางครั้งนะครับเราก็จะเรียกมันว่าน้ำแข็งไฟ โดยพวกมันจะเกิดขึ้นมาจากการที่ไอจุลินทรีย์ต่างๆ ที่อยู่ในท้องทะเลนะครับไปย่อยซากเอาสิ่งมีชีวิตนะฮะที่มันตายในนั้น เสร็จแล้วพอเศษเล็กเศษน้อยที่ได้จากการย่อยเนี่ยมันลงไปข้างล่างใช่ไหมมันก็เกิดการทับถมแล้วก็กลายเป็นก๊าซมีเทนขึ้นมาครับ พอปะปนไปนานๆเข้านานๆเข้าเรื่อยๆเนี่ยข้างใต้ท้องทะเลก็จะมีก๊าซมีเทนพวกนี้อยู่เต็มเลย ซึ่งถ้าอยู่ใต้ท้องทะเลอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงไม่เกิดผลอะไรมากหรอก แต่ถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งนะครับที่ผลจากการที่โลกร้อนหรือว่าอะไรก็ตาม ไปกระตุ้นให้พวกก๊าซเหล่านี้เนี่ยสำลักคายปล่อยตัวออกมาจากใต้ท้องทะเลพร้อมๆกัน วันนั้นแหละฮะก็คือวันที่ชิบหายของโลกใบนี้ เพราะว่ามันจะก่อให้เกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่โลกของเราเนี่ยจะร้อนขึ้นมากกว่าเดิมครับแบบย่างกันไม่เกรียมกันเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็เคยเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วนะเมื่อประมาณ 250 ล้านปีที่แล้วครับ โดยเขามีการเก็บก้อนหินก้อนหนึ่งขึ้นมาสำรวจ ก็จะเป็นก้อนหินที่มีอายุอยู่ในประมาณช่วงยุค Great Dying หรือว่าการชิบหายครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ว่ากันว่าในยุคนั้นเองเนี่ยก็เป็นยุคที่สิ่งมีชีวิตใต้น้ำเนี่ยได้สูญพันธุ์ไปกว่า 96% หรือเกือบทั้งหมดเลยนั่นแหละครับ เพราะว่าสาเหตุนี้เนี่ยก็มาจากไอ้ก๊าซมีเทนเหล่านี้ที่ได้ปล่อยออกมาเนี่ยแหละครับ แล้วเรื่องนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์เขาก็คาดการณ์กันว่ามันจะสามารถเกิดขึ้นได้อีกในอนาคตแน่ๆที่ยังไม่รู้ว่าจะเร็วช้าเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็มาต่อกันกับเรื่องสุดท้ายเลยดีกว่า ที่แอดคาดว่าเพื่อนๆอาจจะคิดไม่ถึงกันแน่ๆว่ามันจะเป็นสาเหตุของการที่โลกสูญสิ้นได้ยังไง นั่นก็คือการดื้อยาฮะ ฟังดูเนี่ยก็ไม่เหมือนจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่แบบร้ายแรงเลยใช่ไหม ถึงแม้ว่าเรื่องนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้มากกว่าสงครามนิวเคลียร์อะไรแบบนี้อีกนะ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่ายาปฏิชีวนะไหมครับ แล้วรู้หรือไม่ว่ามันคือยาอะไร อันนี้นี่หลายๆคนชอบเอาไปจำสับสนกับคำว่ายาแก้ปวดนะ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งเดียวกัน คือยาปฏิชีวนะนะครับ มันไม่ได้มีฤทธิ์ในการแก้ปวดครับ แต่จะมีฤทธิ์ในการไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ที่จะเข้ามาสู่ร่างกายมนุษย์ครับ ซึ่งข้อดีของยานี้เนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่มันถูกคิดค้นขึ้นมานะครับ มันก็เป็นเหมือนสูตรโกงเกมให้กับมนุษยชาติเลยครับ ที่เราจะสามารถมีร่างกายที่แข็งแรงต่อสู้กับโรคร้ายได้แทบทุกชนิด ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ก็อย่างเช่นการเอายาตัวนี้เนี่ยไปใช้ในการผ่าตัด ว่ากันว่าตั้งแต่หลังจากที่ยาปฏิชีวนะได้ถูกคิดค้นขึ้นมานะครับ คุณหมอต่างๆเนี่ยก็สามารถจับมนุษย์ขึ้นไปขึ้นเขียงได้อย่างง่ายดายโดยที่จะมีโอกาสในการตายน้อยลง นั่นก็เพราะว่าตั้งแต่ยุคโบราณมานะครับ การที่จะเปิดเนื้อคนสดๆออกผ่าเนี่ย มันจะเสี่ยงกับสิ่งที่เรียกว่าแผลติดเชื้อครับ ที่ยังไม่ต้องนับถึงเรื่องเครื่องมือที่อาจจะสกปรกในยุคนั้นนะ เพราะว่าพวกแบคทีเรียพวกนี้นะครับ มันก็ลอยอยู่ในอากาศเรียบร้อยแล้ว คือเปิดแผลปุ๊บมันก็พุ่งเข้าไปปั๊บเลยนั่นแหละฮะ พอเข้าไปแบบนี้เนี่ย ก็เลยทำให้หลายๆ ครั้งนะครับ หลังจากการผ่าตัดเสร็จไปโรคหนึ่งเนี่ย เราก็อาจจะได้ติดเชื้อมาเป็นของสมนาคุณแทน แต่พอเขาได้คิดค้นยาปฏิชีวนะขึ้นมานะครับ ไอ้พวกตัวยาเหล่านี้เนี่ยมันก็จะไปช่วยฆ่าพวกแบคทีเรียต่างๆ ที่จะเข้ามาโดยที่ร่างกายไม่ต้องการเนี่ยแหละครับ แต่เหตุเนี่ยมันก็มาเกิดขึ้นที่ว่าแบคทีเรียนะครับมันก็เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิต ที่มันก็จะต้องจำเป็นในการดำรงชีวิตของมันให้เอาตัวรอดเหมือนกัน ดังนั้นพอมีการใช้ยาปฏิชีวนะมากขึ้นนะครับไอ้พวกแบคทีเรียต่างๆเนี่ยมันก็มีการพัฒนาเซลล์อะมีบงอะมีบ้าของตัวมันเองเนี่ยให้สามารถทนทานต่อสภาพยาตัวนี้ได้มากขึ้นครับ แล้วบางทีเนี่ยก็แบบสามารถทำลายตัวยาปฏิชีวนะได้เลยนะ ดังนั้นทุกๆวันนี้นะครับเราจึงมีการค้นพบผู้ป่วยฮะที่มีอาการดื้อยาปฏิชีวนะมากขึ้น แล้วก็คาดว่าจะมากขึ้นมากขึ้นทุกๆ ปีด้วย คือเขามีการเก็บสถิตินะครับว่าในแต่ละปีเนี่ยมนุษย์เรานะครับต้องเสียชีวิตด้วยจากอาการดื้อยาตัวนี้เนี่ยมากกว่าปีละ 2 ล้านคนเลยนะ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่ามันก็จะไม่ได้หยุดลงเพียงแค่เท่านี้ด้วย มันจะร้ายแรงไปถึงขั้น 10 ล้านปีต่อคนภายในประมาณปี 2050 เลยนะฮะ แล้วถ้าหากมันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ และยังไม่หยุดยั้งเนี่ยนะครับ การผ่าตัดแบบเปิดแผลเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้อีกต่อไปในอนาคต โลกเราก็อาจจะวกกลับไปสู่ในยุคมืดครับ เหมือนตอนที่มีโรคระบาดในยุโรปอะที่แพทย์ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถช่วยอะไรคนไข้ได้เลย จะมีได้ก็แค่หน้ากากอีกาเท่ๆที่แบบใส่ไว้เดินเที่ยวไปเที่ยวมา หรือเราอาจจะต้องกลับสู่ยุคที่ต้องตัดแขนตัดขาเพื่อให้รักษาชีวิตเอาไว้ก็ได้นะครับ นั่นแหละครับก็คือหลากหลายวิธีที่เขาคาดการณ์กันว่าโลกเราเนี่ยจะสามารถสิ้นสุดได้โดยวิธีใด ถ้าผู้ฟังชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันด้วยเด้อสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและแอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยเด้อบ๊ายบาย